สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกินเที่ยวง่ายๆสไตล์อีสานนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูแกงหน่อไม้นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ผสมนะคะก็จะมีหน่อไม้ต้มนะคะ น้ำยะนางค่ะ ชะอมค่ะ แล้วก็พริกสด ผักกูดนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ขั้นตอนการทำแกงหน่อไม้นะคะ เราก็จะนำหน่อไม้นะคะ มาต้มเพื่อเอาความขมออกนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ1ช้อน เพื่อลดความขมนะคะ ตอนนี้นะคะ หน่อไม้ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะนำยะนางมาใส่หม้อนะคะ
ใครชอบทานเผ็ดก็ตำพริกกับหอมแดงใส่เพิ่มได้นะคะ
ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะปล่อยให้เดือดสักพักนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราจะมาปรุงรสกันเลยค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราจะมาชิมกันนะคะ โอเคแล้วค่ะ เราจะผักมาใส่กันเลยนะคะ ใส่พริกลงไปก่อนนะคะ ให้เขาสุก แล้วก็ตามด้วยเห็ดค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ มีอะไรใส่ได้หมดค่ะ เพราะว่าสูตรอาหารเป็นไม่มีสูตรที่ตายตัวอยู่แล้วนะคะ ใครชอบอะไรก็เอามาใส่ได้เลยนะคะรอให้เห็ดสุกสักพักนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่ผักกูดกันเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยชะอมค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เตรียมเสิร์ฟใส่จานนะคะ เราไม่ต้องให้ผักสุกมาก เพราะว่าเราจะให้เขาแค่สลบๆก็พอ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ